Hello.
Hey.
Hi.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือเจียชัวหวังนักไตรแขนเดียวผู้มีความสุข เจียชัวหวังคืออดีตนักว่ายน้ำทีมชาติจีนพาราลิมปิก 3 สมัยนะครับ ทั้งที่เอเธน ปักกิ่ง ลอนดอน 1 ทอง 4 เงิน และก็ 1 ทองแดง
What is your name?
Cha one. Yeah, we'll stay until 9th of January and back to China.
โอเค
Runner Journey ไปเจอกับเจียชัวหวังในวันหนึ่งที่ภูเก็ต ระหว่างที่เขาเก็บตัวซ้อมไตรกีฬา เพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติจีน ไปแข่งพาราลิมปิกที่โตเกียวครับ
1746.
โอ้
10K 36.
36?
Yeah, 36 and then 40.
เรารู้จักเจียชัวมาก่อนจากคำแนะนำของโค้ชเจเรเจรนัยในบ่ายวันหนึ่งนะครับ ที่เจเรส่งลิงก์มาให้ ว่านี่คือเพื่อนของเขาที่เป็นนักไตรจากจีนที่มีแขนข้างเดียว และว่ายน้ำเร็วกว่าเจเร
โชว์มาจากจีน
อ่าฮะ
มี
อันนี้เห็นบอกว่าว่ายน้ำเร็วกว่าเจเล
คนนี้ว่ายน้ำเหมือนปลาเลยครับ
อ่าฮะ
คงไม่ถ้าเกิดว่าไม่เห็นด้วยตาก็ไม่เชื่อจริงๆ
He said you swim faster than him.
<laughs> Yeah.
<laughs>
<laughs> Maybe sometimes I was a swimmer. <laughs> Yeah. I used to be a swimmer in national team.
What? Wow.
Yeah.
Chinese?
Yeah, Chinese team.
National?
Yeah.
Okay.
ว่ายน้ำเร็วแล้วก็วิ่ง 5 โล What is the best time for 5K run?
5K,
Yeah.
70, 40.
17:40.
Yes, <laughs> 42. <laughs>
ประมาณเพจ3เพจ3ครึ่งเร็วมาก
เขามาเก็บตัวซ้อมในแคมป์ของ C Coaching ของเจอเกนแซก เจอเกนแซกนี่เป็นแชมป์โลกไอออนแมนที่สร้างทีมไตรที่ภูเก็ตนะครับ ผมพบว่าภาพที่ผมไปเจอในวันนั้น มันเปลี่ยนความคิดของผม ว่านี่คือคนแขนขาดที่ไม่เคยขาดแคลนความมุ่งมั่น
You are watching Runner Journey.
Yeah. Glad to meet you.
Thank you.
นี่ครับเมื่อกี้โจชัว
ชัวร์
Thank you.
Nice to meet you.
ขอบคุณค่ะ
He come from the page Runny Joiner.
Runner journey.
Runner Journey.
Runner
Yeah, Runner Journey.